ที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการการุญยเวศอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี นางสิริมากีรตยาคม รองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง พร้อมด้วยนายวิรชาติพุทธรักษา ผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง เป็นผู้แทนท่าเรือแหลมฉบัง มอบเงินสนับสนุนจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น บาท เพื่อใช้ในการจัดงานปีใหม่ จัดซื้อของขวัญ อาหารเลี้ยงผู้พิการ และจัดหาเสื้อผ้าให้แก่ผู้พิการในความดูแลของสถานคุ้มครอง และพัฒนาคนพิการการุญยเวศโดยมีนางสาวสุกัญญาบัวจันทร์ ผู้ปกครองสถานคุ้มครองและคณะทำงานด้านความรับผิดชอบต่อสังคม สำหรับผู้พิการร่วมรับมอบ สำหรับสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการการุญยเวศเป็นหน่วยงานในสังกัดกรมส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ทำหน้าที่รับสงเคราะห์บุคคลพิการหญิง อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปที่ไม่มีญาติหรือผู้ดูแล ไม่มีที่อยู่อาศัย ไม่มีโรคติดต่อร้ายแรงเพื่อนำมาฟื้นฟู และพัฒนาศักยภาพให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ ปัจจุบันบ้านการุญยเวศมีอาคารที่พักรวม สิบเอ็ด อาคาร มีเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยมีผู้พิการในความดูแลทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบหก คน ส่วนใหญ่เป็นผู้พิการทางสติปัญญาและผู้สูงอายุ ภายในงานมีการจัดกิจกรรมสันทนาการ การแสดงสร้างความบันเทิง การจับสลากของขวัญ และการมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นโดยมีผู้บริหารและพนักงานท่าเรือแหลมฉบังเข้าร่วมกิจกรรมอย่างใกล้ชิด เพื่อสร้างรอยยิ้ม ความสุขและความอบอุ่นให้แก่ผู้พิการ การจัดกิจกรรมดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานด้านความรับผิดชอบต่อสังคม ซี เอส อาร์ ของท่าเรือแหลมฉบัง ที่มุ่งเน้นการสร้างโอกาส ความเสมอภาค และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในสังคม พร้อมยืนยันว่าจะยังคงเดินหน้าจัดกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่อง เพื่อเติบโตควบคู่กับชุมชนอย่างยั่งยืน
ค่ะวันนี้นะคะทางท่าเรือแหลมฉบังได้สนับสนุนกิจกรรมของสถานสงเคราะห์การุญเวชนะคะเพื่อที่จะสนับสนุนสร้างความสุขให้กับ น้องๆผู้พิการนะคะซึ่งเราดำเนินกิจกรรมนี้มา หลายปีต่อเนื่องแล้วนะคะเราเล็งเห็นว่าผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าทุกๆคนที่ใช้ชีวิตได้อิสระใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขด้วยตัวเองเนี่ยวันนี้ เราในฐานะผู้ให้เราก็มีความสุขไปในกิจกรรมนี้ด้วยท่าเรือแหลมฉบังสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมสนับสนุนในเรื่องของอาหารสนับสนุนในเรื่องของ เสื้อที่น้องๆประสงค์จะบอกว่าปีนี้อยากจะได้เสื้อสีแดงเราก็จัดให้นะคะรวมถึงของรางวัลที่น้องๆอยากได้เราสอบถามจากแม่ๆนะคะว่าในแต่ละปีน้องๆอยากได้ของขวัญเป็นอะไรอยากได้สิ่งไหนที่จะไปเติมความรู้สึกเติมความสุขให้กับน้องๆได้ทางท่าเรือแหลมฉบังยินดีจัดให้ในทุกๆปีนะคะเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหน่วยงานที่อยู่ในรอบๆพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังจะเข้ามาร่วมสนับสนุนในกิจกรรมของสถานสงเคราะห์การุญยเวชนะคะบ้านบางละมุงเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้เติมเต็มความสุขให้กับน้องๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะ